สวัสดีครับผมนี่ผมก็จะมาเกม Rust กำเนิดมนุษย์นะครับ ไปครับ ผมจะไปปล้นบ้านกันนะครับ ไปกดเลเซอร์อันไหนนะจำไม่ได้อะ ตัวที G ไอ้นี่ไม่มีเลเซอร์ดีกว่าลืม อะไรเอ้ยอะไรไอพี่ขอฟาร์มไม้ก่อนนะ
เออ บ้านหลังนี้มาบ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เปิดหนึ่ง
อ่าขวานพังใช้ pickaxe ด้วยกัน
เ
ไม่ต้องมี เรียบร้อยไป
ที่ก่อน
ไหนวะพี่ผมไม่มีกระสุนลูกซอง ผมของพัง เดี๋ยวดูก่อนอันไหนบ้านไหนมันมีสีขาวๆอ่ะ
บ้านบ้าน
เดี๋ยวคนมาเห็นว่ะดีนะตายของไม่ตก
ลองพับเรียนดูก่อน
จับไป ครับ วี ไอ พี คุณไม่เป็น วี ไอ พี ครับ เวแล้วไงตายของตก อีพี่นี่หลอกผมเหรอ
ไม่รู้
พี่ครับพูดดังๆหน่อยครับใน action มันจะไม่ค่อยได้ยิน
ครับครับ เรียนเรียน
แต่ตอนนี้ไม่เป็นไง
โง่บอดมันไม่เล่นนะ
ใกล้พังแล้วใกล้พังแล้วเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เริ่มพังแล้วใกล้พังแล้ว เป็นสีนี้ละ ไม่มีหรอกมั้งมันไม่เจอขาวๆเลยบ้านมัน นานเนาะ ใกล้แล้วพี่เป็นสีดำแล้ว อีกนั่น อุ้ยมีไหม มีอะไรบ้างขอดูหน่อย
เออ
ว้าขวานก็เอามาแต่ซองก็เอามา โอทอดมาด้วย
รถการขนาดนั้น
เออนะพี่เอาไปเลยเพราะผมก็มีชุด เฮ้ยแอปขวัญตก ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป มียากันรังสีด้วย พี่ครับผมมียากำลังสีด้วย
อืม
สามสิบเก้าอันแต่ไม่มีเนื้อเลยสักนิดเดียว พี่อยู่ไหนวะ พี่อยู่ไหนอะ ฮะ เฮ้ยใคร ของผมนี่เห็นเป็นชุดสีอะไรอ่ะ แดงเหรอ ทำไมวะ
ว่า
ฮะ คนจะนึกว่าอะไรนะ
ทุบทุบไอ้บ้าน
ไม่รู้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวของเรา ไปพี่ไป ล่าสัตว์ล่าสัตว์ พี่มีลูกธนูไหมอ๋อผมก็มีอยู่ไม่ต้องละ
อืม
เอาของที่มันไม่มีแม็กกลับไป
เดี๋ยวมีฝาก
ไม่ต้องผมมี เอาไหมเอาลูกธนูสักตั้งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ไปล่าสัตว์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหบ้านแค่หลังเดียวเนี่ยอยากล่าสัตว์ละ
อ๋อได้
ไม่มีของบ้านหลังนี้
เดี๋ยว
ผมอยากเข้าไปอยู่แก๊งพี่มากเลยนะ
อ๋อได้
เราได้ยินไหมในเกมอ่ะได้ยินไหม
อะไร
โดได้ยินไหมได้ยินไหม ฮะ ในเกมอ่ะได้ยินไหม พี่ลองพูดในเกมนี่ พี่ ได้ยินได้ยิน พี่พูดในเกมอ่ะเมื่อกี้ เสียงพี่ดังดีอ่ะในเกมอ่ะแต่ทำไมในนี้มันเบาวะ เออพี่ทีหลังอ่ะพี่พูดในเกมเลย แต่ถ้าผมบอกว่าอย่าพูดก็อย่าพูดนะเพราะเดี๋ยว มันจะมีคนเป็นบางช่วง เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรขาวๆ อยู่นี่ นี่เหมือนบ้านพี่เก่าเลยพี่เจดีเลยเนาะ นู่นนะบ้านเก่าพี่เจดีอยู่ทางนู่นใช่ไหม นี่ บ้านเก่าพี่เจดีอยู่ทางนี้แต่เราไม่อยู่แล้ว จำได้ผมจำภูเขานั้นได้ เอ้ยไม่ใช่ เออถูกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปืนลูกซอง เอออยากขอได้เลย
ผมไม่มีปืนแล้วอ่ะพี่ ผมมีแต่ปืนเนี่ยที่มีอยู่หนึ่งนัดเนี่ย อะไรอีก อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ฮะ เอาไปผมมีอยู่อีกกระบอกหนึ่งเอาไป ที่ผมไปปล้นมา แป๊บนึง แป๊บนึงพี่
ไม่พี่หน่อย
แบ่งกระสุน แบ่งยังไงวะ แปดแปดเอาไป